สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้เสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถบรรพชิตยวนและจีนถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลหนึ่งคู่ตั้งอยู่บนธรรมศิลาทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและด้านพระพุทธเลิศล่านภาลัยจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานยุคชุกชีแล้วทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการไทยที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมแล้วทรงจุดเทียนที่บัตรเทวดานพเคราะห์บนแท่นซึ่งตั้งอยู่ตรงพระทวารกลางแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่หัวหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์เสร็จแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยโดยมีราษฎรจำนวนมากมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทชื่นชมพระบารมีพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเพื่อถวายพระพรชัยมงคล
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงจุดเทียนทัพพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ด้านพระราชอาสน์และด้านพระบรมวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สี่สิบแปดรูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบททำน้ำพระพุทธมนต์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งอุบาเกงแล้วทรงประเคนพระครอบพระกิ่งอุบาเกงแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานสงฆ์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะและประทับยืนทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะซึ่งจะเดินเข้ามาจนครบสี่สิบแปดรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ
อันหนึ่งเวลา สิบสองนาฬิกาทหารสาวเหล่าทัพยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัด ณ ท้องสนามหลวงโดยทำการยิงตามจังหวะของเพลงสรรเสริญพระบารมีจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสลุดหลวงด้วยปืนใหญ่จำนวน ยี่สิบเอ็ด นัด ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์โดยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัด ณ อุทยานการบินกองทัพอากาศ
เนื่องในโอกาสวัน